วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราออกสำรวจศึกษาเห็ดค่ะ เมื่อวานนี้ก็มาเดินแล้วทีหนึ่งแล้วก็กลับไปอ่านตำราเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ออกมาอีก อันนี้ก็เดินมาตามทางเดิมๆอะค่ะ มันก็จะมีอยู่ ข้ามแค่คืนเดียวเองนะคะ ก็อันนี้ เห็นไหม เจ้า björksopp ก็โตจนขนาดนี้แล้ว นิ่มแล้วด้วย กินไม่ได้แล้ว กินไม่อร่อยแล้ว มันต้องดอกแข็งๆ แล้วก็มี gulkremla เห็ดดอกสีเหลืองๆขึ้นเต็มเลย 1 2 แล้วตรงนี้อีกดอกหนึ่ง แก่แล้ว 3 ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งดอกเล็ก 4 ตรงนี้อีกดอกหนึ่ง 5 ดอกเห็นไหม อันนี้ เห็ดสีเหลือง gulkremla มันจะขึ้นอยู่ใต้ต้น björk ตามที่ตำราเขาบอกไว้นะคะ แล้วก็มาดู ลักษณะกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง หมวกมันจะสี เหลืองสะอาดสะอาดทั้ง ดอกนะคะ เนื้อเห็ดสีขาวใต้หมวกก็จะเป็นครีบออกสี ไม่ขาวอะค่ะ มันจะออกครีมครีม ขาวขาวครีมครีมนะคะ โอ้ยมีแมลงอยู่ด้วย แล้วก็ ดูที่ขาเห็ด มันก็จะเป็น เส้นๆลงมาแบบนี้ ขาไม่แข็งแล้ว แสดงว่าแมลงกินแล้วเนี่ย กรวงละข้างใน ตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เข้าฤดูเห็ดอย่างจริงจังนะคะ แต่ว่าปีนี้ฝนตกแล้วก็แดดออกสลับกัน บ่อยค่ะ แล้วก็แดดค่อนข้างแรงอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เห็ดมันก็เลยขึ้นแล้วก็ขึ้นเร็ว กว่าปกติด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มันขึ้นตั้งแต่ปลายมิถุนาตอนนี้ก็ยังไม่กลางกรกฎาเลยค่ะ ค่ะเราก็เลยพาชมเห็ดไปก่อนนะคะ พาชมเห็ดชมป่าไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้ถึงช่วงเวลาเก็บเห็ดก็ยังไม่ได้นัดกับพี่เขาไปเก็บเห็ดค่ะ ก็พาชมเห็ดเล็กๆน้อยๆไป เพราะว่ามี แฟนคลับนะคะ หรือผู้ที่ติดตามชม YouTube ของเราสอบถามมาถามว่าเมื่อไหร่จะทำวิดีโอเห็ดลงอีกอะไรอย่างนี้เราก็เลยพาชมเห็ดไปก่อนค่ะ เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งก็จะออกเก็บเห็ดจริงๆแล้วค่ะ ระหว่างนี้ก็ ดูวิดีโอที่เราพาชมเห็ดไปก่อนเนาะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเห็ดเพิ่มเติมไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะนัดพี่คนหนึ่งที่เคยไปเก็บด้วย พี่ที่อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็พี่อีกคนหนึ่งที่อยู่อีกที่หนึ่ง ก็ต้องดูก่อนว่าเขาว่างกันเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเขาทำงานกันก็ ตอนนี้เราหยุดพัก ซัมเมอร์ค่ะ พักร้อน แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ไปเก็บเห็ดมันก็จะเป็นสิงหากันยาตุลา ซึ่งช่วงนั้น พวกเราก็ทำงานกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะนัดกันไปเก็บเห็ดในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ พอนัดกันส่วนใหญ่เราก็จะนัดไปเก็บกันตั้งแต่วันเสาร์ตอนเช้าเลยนะคะ ออกจากบ้าน แต่เช้าเลยค่ะ ไปถึงป่า 7 โมงหรือ 7 โมงครึ่งกันเลยทีเดียว เพราะว่าคนอื่นเขาก็ออกเก็บเหมือนกัน ถ้าไปเช้าก็จะได้เห็ดค่ะ ถ้าไปสายก็อาจจะไม่ทันคนอื่นเขาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่า แต่ละป่าคนก็ไปเดินเยอะ แล้วเขาก็สำรวจกันตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น จนเจอแหล่งขุมทรัพย์ของแต่ละคน ซึ่งมันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่เรารู้จักอะค่ะ แล้วสมัยนี้คนเก็บเห็ดก็เยอะมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายคนด้วยที่เก็บเป็นอาชีพก็คือเก็บไปขายนะคะ บางทีไปเดินป่านี้แบบว่าเดินสวนกัน แล้วก็ไป จ๊ะกันในตำแหน่งที่ เรากำลังจะไปก็มี บางทีเราเดินเข้าไปเขาก็กำลังจะออก เราก็อ๋อยเขาเก็บไปหมดแล้ว บางทีเรากำลังจะออกเขาก็เดินเข้าไป แล้วก็ วันนี้เราทัน เวลาไปเดินป่านะคะ เวลาที่เราไปเจอขอนไม้ที่มันตายอยู่นะคะ เราก็จะเจอเห็ดพวกนี้ขึ้นอยู่ที่เป็นแข็งๆ ทิกะ อันนี้ใครเด็ดไว้ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เขาก็หน้าที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะ ในการย่อยสลาย ท่อนไม้ต้นไม้ที่ตายแล้ว เพื่อ ให้ได้สารอาหารและแร่ธาตุกลับคืนสู่ดินนะคะ แล้วก็สารอาหารแล้วก็แร่ธาตุพวกนั้นก็จะกลับไปสู่ ต้นไม้ที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ซึ่งก็เป็นการ ทำงานของธรรมชาติเขานะคะ ในการ รักษาสมดุลแร่ธาตุและสารอาหารในดินค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าก็เดินมาที่เดิมนะคะ ที่เมื่อวานนี้ที่เดินมาก็เจอนี่อีกดอกหนึ่ง karljohan โดน แทะกินซะ เยอะเลย เดี๋ยวจะเก็บไปแล้วกัน โอ้ย มัน อยู่ลึกมาก หมวกกับหลุด ขายาวมากนะคะ อันนี้คือkarljohanค่ะ ขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่ต้นที่คอเห็ดนะคะ ก็จะมีตะข่ายสีขาวๆแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ดอกอ่อนอยู่ รังผึ้งใต้หมวกเขาก็ยังเป็นสีขาวๆอยู่ แล้วก็ตรงตำแหน่งเดิมเมื่อวานนี้อะค่ะ ที่เจอก็ยังไม่มีใครมาเก็บไปนะคะ ดอกก็โตมาหน่อยหนึ่งเอง ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บกลับบ้าน โอ้ย เหมือนรอยมีหนอนกินแล้วอะค่ะ ก็เก็บไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเอามีดตัดเอาในส่วนที่ มันเปื้อนๆออกแล้วค่อยใส่ถุงค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่ห่างจากkarljohanมากนะคะ เราก็เจออันนี้ค่ะ ทาดา blodsopp เห็นไหม ให้ดู ขากันเลย เดี๋ยว เขาคือblodsoppนะคะ เห็นไหมขาเขาเปลี่ยนเป็น สีน้ำเงินแล้วเพราะเมื่อกี้นี้จังหวะ เล็บเราไปโดน ขาเห็ดเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีจุดแดงๆอยู่เยอะมาก มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าขาเขาเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า เราเอามีดปาดไปเราก็จะเห็นเนื้อสีเหลือง แล้วเนื้อสีเหลืองนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ออกสีเข้มๆ อย่างเช่นเดี๋ยวเราทำให้ดู อันนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะเห็นออกเป็นสีเหลืองๆ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้ ใต้หมวกเห็ดเขาก็จะเป็นสีแดง เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆอีกรอบนึงนะคะ หมวกเห็ดเป็นสีแบบนี้ แล้วก็ขาเห็ดมันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็มีจุดแดงๆเยอะๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าเป็นเหลืองๆ ตรงนี้ไม่มีจุด สำหรับเจ้าblodsoppนี่นะคะ ตอนดิบๆมันก็เนื้อเห็ดมันจะเป็นพิษค่ะ ก็เขาก็แนะนำว่าให้ต้มให้ดีก่อนนะคะ ที่จะนำมารับประทานค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูใต้หมวกเห็ดนะคะ ใต้หมวกเห็ดก็จะเป็นสีแบบนี้ เป็นรังผึ้งนะคะ สีเป็นแบบนี้ค่ะ ออกแดงๆส้มๆเนาะปนกัน แล้วก็ที่ตรงนี้เขาก็จะมีลักษณะพิเศษเหมือนกันก็คือ ถ้าเอาอะไรไปขีดๆมาแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นเข้มๆ อาจจะเห็นแล้วแหละรอยที่เราไปโดนเมื่อกี้นี้ ก็ทดสอบ เราก็ชอบวาดรูปนะคะ ทดสอบโดยการวาดรูปหัวใจ ชืบ นี่มันก็จะเปลี่ยนสีเร็วมากนะคะ อันนี้คือลักษณะพิเศษของเขานะคะ อีกครั้งหนึ่งขาเห็ดสีเหลือง เราก็จะมีจุดแดงๆเยอะๆนะคะ แล้วก็ใต้หมวกเห็ดเป็นรังผึ้งค่ะ ออกสีส้มๆ แดงๆ แล้วก็เหมือนมีเหลืองๆปนอยู่ด้วยนะคะ แล้วถ้าเอาอะไรไปขีดๆเขา เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนั้น ที่ขาเห็ดก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเอาอะไรไปขีดๆเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มๆเหมือนกันเราก็จะเห็นเนื้อเห็ดสีเหลืองก่อน แล้วเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเข้ม เข้มขึ้น เข้มขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นblodsoppค่ะ เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ แต่ว่าเห็ดดิบๆเขาอันนี้ก็จะเป็นพิษค่ะ แล้วก็เห็ดนี้ต้องต้มเอาน้ำทิ้งก่อนเพื่อเอาพิษออกนะคะ เพราะว่าพิษที่อยู่ในตัวเห็ดนี้เขาจะสลายไปเมื่อโดนความร้อนค่ะ แล้วก็ต้องต้มอย่างน้อย 15-20 นาทีค่ะ เพื่อให้สารพิษนั้นถูกทำลายไปให้หมดนะคะ แล้วก็หลายคนที่เขากินกันเขาบอกว่าอันนี้เนื้อเห็ดอร่อยกว่า karljohanอีกนะคะ เนื้อมันจะแน่นกรอบมากกว่าค่ะ ก็ลองศึกษาก่อนนะคะ เพราะว่าเห็ดนี้มีเห็ดคู่เหมือนที่เป็นพิษร้ายแรงค่ะ ก็ลักษณะมันจะคล้ายๆกัน แต่ว่าสีสันอาจจะต่างกัน ก็ลองศึกษาในตำรานะคะ ถ้าเปิดตำราดูหรือเว็บไซต์เกี่ยวกับเห็ดนะคะ ก็จะมีบอกว่ามันจะเป็นเห็ดคู่เหมือนกับเห็ดที่ชื่อว่าอะไรบ้างนะคะ มาในนี้ในดงบลูเบอร์รี่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็มาเจอ เห็ด björksopp ค่ะอยู่ใต้ต้น björk เลย นี่ ก็โดนทากกินขาไปแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในร่มสีซีดเชียว หมวกสีน้ำตาลน้ำตาลครีมครีมมันก็จะมีทั้งสีเข้มและสีซีดนะคะ แล้วก็ขามันจะออกสีขาวๆครีมครีมอะค่ะ แล้วก็จะมีจุดๆๆๆสีดำๆนะคะ ตรงนี้เป็นดงเฟิร์นล่ะค่ะ แล้วก็ที่ขอนไม้นี่ก็เจอเห็ด อะไรก็ไม่รู้ ขึ้นอยู่เต็มเลย คิดว่ากินไม่ได้หรอก จำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ มันชื่อว่าอะไร เต็มเลยค่ะ เยอะแยะเลย วันนี้ก็บุกตะลุยเข้ามาเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของที่เคยเดินไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่เดินผ่านน้องวัวค่ะ วัว ฝูงหนึ่งที่ถ่ายวิดีโอไปเมื่อวานนี้นะคะ ก็อีกฝั่งหนึ่ง มันก็จะอยู่ใกล้ตรงนี้ เราก็ได้เห็นดอกบัวด้วย ตามจากที่อ่านในเว็บไซต์นะคะ อันนี้เขามาปลูกไว้ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ กำลังออกดอกกัน แบบว่าบานสะพรั่งมาก น้ำใสมากก็ไม่ลึกมากนะคะ น้ำแบบตื้นๆเองอะ เห็นพื้นดินเลย สวยงามมากค่ะตรงนี้ ชอบมาก เดินลุยเข้ามาในนี้เพราะว่ามันก็เป็นทางเดินอยู่นะคะ แล้วก็ในนี้มันมีเห็ดที่กินได้ด้วย ก็เลย เคยเจอค่ะ ก็เลยเดินเข้ามาสำรวจดูว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้นะคะก็เป็นใต้ต้นบุกค่ะ เห็ดที่เราเจอเยอะมากตรงนี้ก็คือ rutsopp ค่ะ เดี๋ยวจะ พาให้ดูนะคะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะคะ หมวกเห็ดเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ พอแก่ขึ้นเขาก็จะแตกๆ แล้วเนื้อใต้แบบว่าใต้ผิวสีน้ำตาลใต้ เปลือกหมวกเห็ดเนี่ยเขาจะเป็นสีแดง ขาเห็ดเขาก็จะมี สีแดงๆแบบนี้ แล้วที่คอเขาก็จะเหลืองๆ ใต้หมวกเห็ดเป็นรังผึ้งค่ะ สีเหลือง แล้วก็ ถ้าผ่าเห็ดออกมานะคะ มันจะเห็นเป็นเนื้อสีเหลือง แบบนี้ แล้วตรงข้างล่างมันจะออกสีแดงๆ Rutsopp ค่ะ เป็นเห็ดที่กินได้นะคะ ในตำราสวีเดนให้ความอร่อย1ดาวค่ะ เราไม่ค่อยเห็นคนที่นี่เขาเก็บกันเท่าไหร่ มันจะ หลงเหลือเยอะอยู่มากเลยค่ะ แต่บางคนเขาก็เก็บไปกินนะคะ ไปแกงกินแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยมากค่ะ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็จากหนังสือเห็ดดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูขาของเห็ด rutsopp อีกทีนะคะ อันนี้จะชัดกว่า เห็นไหมมันจะมีสีแดงๆ คือ rutsopp ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูตรงนั้นต่ออีกหน่อย เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องวัวร้อง ตรงนี้ก็ ดอกใหญ่มากแล้วก็แก่มากแล้วด้วย ล้มไปแล้วครับ 1 2 3 4 5 ดอก เห็นไหมเอ่ย แก่มากแล้ว แล้วก็ตรงนั้นก็มีอีก แถวๆนี้ก็มีอีกนะคะ ตรงนั้นแห้งไปแล้ว ตรงนี้จะเป็นดงของเขาเลยค่ะ เจอทุกปีนะคะ เคยเจอเขาตรงไหนก็จะเจอตรงนั้น ตรงตอไม้ตรงนู้นแล้วก็ตรงโขดหิน ก็จะเจอทุกปี เดี๋ยวสำรวจน้องวัวก่อนนะคะว่า อยู่ตรงไหนกัน อุ๊ย วันนี้เขาอยู่ตรงเนินที่เราต้องการจะเดินผ่านพอดีเลยอะ อยู่กันหลายตัวด้วย แล้วก็มีแม่ลูกอ่อนด้วย ตรงนั้นเห็นไหม แล้วก็ตัวโน้นสีน้ำตาลยืนจ้องเราเลย ถอยหลังกลับค่ะ ว่า ไม่เสี่ยงไปใกล้เขาดีกว่า ตรงนี้ก็ มีอีกหน่อยนึง ท้องบวมเลยทีเดียว สงสัยจะท้อง หรือยังไงหรืออ้วน น่ารักดีอะ ไปดีกว่าค่ะ ไปหาทางขึ้นไปดูเห็ด อีกฝั่งหนึ่ง อีกทางหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยมีลูกวัววิ่งมาทางนี้ด้วย ก็ขอหยุดวิดีโอการพาชมเห็ด ในวันที่2ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปที่2ต่อกันค่ะ เพราะวิดีโอเริ่มยาวแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราไม่ค่อยชอบทำวิดีโอยาวๆนะคะ